สวัสดีครับสำบายดีพี่น้องทุกทุกท่านมื้อนี้บ่าวโบอยู่ที่วัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองอยู่ที่ตำบลหนองบัวตำบลหนองบัวเนาะพี่น้องเนาะอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนั่นเองด้านหลังของบ่าวโบพี่น้องเอ๋ยโอ้โหเป็นเป็นชิมหรือว่าเป็นอุโบสถที่สวยงามพี่น้องเอ๋ยเป็นอุโบสถที่เฮ็ดโดยไม้ทั้งหลังเลยเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าด งดงามขนาดเลย เป็นอีกสถานที่ที่บ่าวโบเองก็ถือว่า ได้มีโอกาสมาเห็นและก็สัมผัส เดี๋ยวจะเดินไปด้านในครับพี่น้อง อ้าว ก่อนอื่นต้องเดินเข้ามาข้างในก่อน โอ้โหงดงามขนาดเลยท่านผู้ชม โอ้ สวยงามอีหลี เป็นไม้ทั้งหลังเลย โอ้บอกกันเลยว่างดงามแฮง งดงามอีหลี ป๊าดฝาผนังที่แกะสลัก ด้วยไม้ทั้งแผ่นเลย โอ้ งดงามแฮง งดงามแฮงงดงามหลาย โอ้โห นี่คือความงามของอุโบสถที่แกะสลักด้วยไม้ทั้งหลังเลยพี่น้องเอ้ยหรือว่าเป็นอุโบสถที่มีความงามที่มีลวดลายศิลปะแบบล้านนาโอ้งดงามแฮงพี่น้องงดงามอีหลีบ่าวโบ้เองได้มีโอกาสมาอยู่ที่จังหวัดเลยได้เห็นสิ่งที่ตื่นตาและก็ตื่นใจบอกเลยว่าสวยงามเลยทีเดียวโหฝั่งนี้ก็งดงามแฮงจะเห็นองค์เจดีย์ทั้งหลังเลยโอ้โหเป็นภาพที่งดงามอีหลีคือความโดดเด่นของสถานที่แห่งนี้หรือว่าวัดแห่งนี้จะเป็นอุโบสถที่แกะสลักหรือว่าเฮ็ดด้วยไม้ทั้งหลังเลยเด้ทุกท่านเอ๋ยนะฮะสถานที่แห่งนี้อยู่ที่ตำบลหนองบัวอำเภอภูเรือจังหวัดจังหวัดเลยเนาะพี่น้องเนาะพระพุทธรูปหยกโอ้โหเอ๊ะถ้าเกิดพูดเรื่องหยกท่านผู้ชมเอ๋ยพระพุทธพระพุทธรูปนี้อาจจะแกะสลักหยกที่มาจากประเทศพม่าบ่าวโบ้มีความรู้สึกแบบนั้นเด้โอ้โหวัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองพระกิ่งเปาเรศเนาะพี่น้องเนาะประวัติความเป็นมาก็ถือว่าวัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองอยู่ที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนั่นเองหรือว่าเป็นวัดภูเรือมิ่งเมืองชื่อเดิมก็ถือว่าเป็นชื่อพระกิ่งเปาเรศเนาะพี่น้องเนาะตั้งอยู่ท่ามกลางทัศนียภาพของภูเขาที่สวยงามโอ้งดงามหลายฝั่งนี้แห่งงดงามเดี๋ยวไปด้านบนจะเป็นองค์เจดีย์เนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห สวยงามอีหลี สวยงามแฮงพี่น้องเอ๋ยนะฮะ โอ้โหเป็นไม้ทั้งหลังเลยเด้ ท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะบ่น่าเชื่อว่าจะมีสถานที่แบบนี้อยู่ที่เมืองไทย โอ้อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้มาเห็นนำเด้ เชิญเด้อนะมาที่ จังหวัดเลยแล้วต้องมาสถานที่แห่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ สวยงามอีหลี สวยงามหลาย โอ้ โอ้โห งดงามแฮงงดงามแฮง คุ้มค่าอีหลีกับการเดินทางมา ในมื้อนี้ โอ้โหพี่น้องเอ๋ยเนี่ย ท่ามกลางทัศนียภาพอันสวยงามของขุนเขา ที่ขึ้นสลับซับซ้อนกันไปมา ในอำเภอภูเรือจังหวัดเลยเนาะพี่น้องเนาะเป็น ที่ประดิษฐานขององค์พระพุทธรูปนะฮะ พระเจ้าไภสัชยาคุรุไวย โอ้โห งามหลายงามหลาย งดงามแฮงทุกท่านนะฮะบ่าวโบอยากให้พ่อแม่พี่น้องและก็ เอฟ ซี ได้มาเห็นนำคือจังบ่าวโบเห็นเด้ เป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ฝั่งนี้จะย่างไปหม่องใดเดี๋ยวบ่าวโบจะเดินทางไปสัมผัสเบิ่งก่อนว่า มันคือสิ่งใด โอ้โหแต่ว่าก็มืดมิด โอ้โห โอ้โหฝั่งนี้งดงามแฮง เป็นวัดที่มีประวัติที่ อ่าสวยงามพี่น้องเอ๋ยนะฮะบาโบเองก็ถือว่าได้มีโอกาสมาครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของตัวเองขนาดเลยทุกท่านเอ๋ยนะฮะอยากให้ เอฟ ซี ได้มาเห็นมาสัมผัสเนาะพี่น้องเนาะถ้ามาจังหวัดเลยแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ วัดภูเรือมิ่งเมืองนะฮะอยู่บนถนนอ่าหมายเลขยี่สิบเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะที่มุ่งหน้าเข้าไป อ่าตัว จังหวัดเลย ความงามของการแกะสลักเล่าเรื่องราวต่างๆผ่านด้วย ไม้ทั้งแผ่นเลย สวยงามขนาด มาฟังนี้ท่านผู้ชม โอ้ เป็นอุโบสถที่เฮ็ดด้วยไม้ทั้งหลังเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น องค์พระธาตุที่เฮาขับรถมาเดี๋ยวเห็นไกลๆ บอกให้เลยว่างดงามหลาย ฝั่งนี้เป็นอุโบสถที่ยังสร้างบ่ทันแล้วเสร็จ น่าเหลือเชื่อพี่น้องเอ๋ยเนี่ย อุโบสถที่แกะสลักด้วยไม้ สร้างด้วยไม้ทั้งหลังเลย เป็นไม้สักเด้พี่น้องเอ๋ย บอกกันเลยว่าสวยงามแฮง โห ฝั่งนี้ก็งดงาม ฝั่งนี้จะมองเห็นวิวของตัวอำเภอภูเรือ จังหวัดเลย เห็นเป็นคือจังกระจกแก้วด้าน ข้างเป็นคือจัง อ่าวอล์กเวย์ทางยาง บอกเลยว่างดงามหลายอยากให้มาเด้อยากมาเห็นและสัมผัสคือจังบ่าวโบมา เส้นทางก็สะดวกสบายในการเดินทางมาสถานที่แห่งนี้ โหฝั่งนี้ก็งดงามแฮง งดงามเกินคำบรรยายเลยเนาะพี่น้องเนาะสถานที่ ท่านผู้ชมนี่คือภาพบรรยากาศที่บาวโบเอามาฝากตอนทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะนี่คือวัดภูเรือมิ่งเมืองอยู่ที่ตำบลหนองบัวอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนั่นเองภาพบรรยากาศของอุโบสถเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าชิมที่บาวโบเอิญนั่นเองเป็นอุโบสถที่แกะสลักด้วยไม้เนาะพี่น้องเนาะฝั่งนี้ก็จะเป็นโอ้โห องค์พระธาตุสวยงามขนาดสวยงามอีหลีพี่น้องเอ๋ย ภาพบรรยากาศที่บาวโบเอามาฝากตอนทุกท่านหวังว่าทุกท่านคงสิมักในคลิปที่บาวโบถ่ายทำสถานที่ที่บาวโบไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บาวโบเองจะขอตัวลาไปก่อนแล้วพี่น้องก่อนจากนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบาวโบสนับสนุนบาวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกัน สำบายดี สวัสดีครับ